อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้มากันที่ The Circle ราชพฤกษ์ถือว่าเป็นศูนย์รวมอาหารหลากหลาย วันนี้อยากแนะนำให้ชิม นั่นคือโยเกิร์ตดูดได้ วัตถุดิบทุกอย่างนำเข้าจากออสเตรเลีย ชื่อร้านว่า Koomi โซน Forest Trail Drop Off 2 เมนูแรกแนะนำโยเกิร์ตอะโวคาโดอะโวคาโดสดๆ จากนิวซีแลนด์ ปั่นกับโยเกิร์ตอร่อยคูณ 2 ตามมาด้วยโยเกิร์ตข้าวเหนียวดำ คัดเลือกข้าวเหนียวดำคุณภาพพันธุ์ดี กรุบกรุบนึบนึบโยเกิร์ตสตรอเบอรี่ใช้สตรอเบอรี่เกาหลีสดๆ มาทำแยม โยเกิร์ต Refresh ใช้ทั้งสตรอเบอรี่และบลูเบอรี่ ตามคุณหรีดไป The Circle ราชพฤกษ์กันเลยครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้นะคะหรีดมาที่ The Circle ราชพฤกษ์และร้านวันนี้ Koomi The Circle ราชพฤกษ์ถือว่าเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยที่เป็นโยเกิร์ตดูดได้โยเกิร์ตนี้มาจากไหนเรามาคุยกับเจ้าของร้านกันนะคะคุณธัญธรดุลยธรรมาภิรมย์คุณตวงจ๋าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ตวงคะคูมิ
ค่ะ
The Circle ราชพฤกษ์ของเราเป็นโยเกิร์ตแบบไหนอย่างไรจ๊ะ
คูมินะคะจะเป็นโยเกิร์ตดูดได้เจ้าแรกของประเทศไทย จุดเด่นของโยเกิร์ตคูมิของเรานะคะ คือเราจะนำเข้าวัตถุดิบทั้งหมดจากออสเตรเลีย
ค่ะ
โยเกิร์ตของเราค่ะจะเป็น healthy โยเกิร์ตอยู่ในรูปแบบของแก้วค่ะ พร้อมดื่มก็คือเราก็เจาะแล้วก็ดูดทานได้เลยค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ ดูแบบชื่นใจได้เลยเหมือนเครื่องดื่มเลยนะคะ
ค่ะเป็นเครื่องดื่มค่ะ
แล้วมีโยเกิร์ตอะไรบ้างจ๊ะ
เมนูแรกที่เราแนะนำเป็นอะโวคาโดค่ะอะโวคาโดเราจะใช้อะโวคาโดพันธุ์แฮชนะคะ จะนำเข้าจากประเทศออสเตรเลียหรือนิวซีแลนด์นะคะ
ค่ะ
เขาจะมีความมันมาก พอมาทานกับโยเกิร์ตคูมิของเราเนี่ยค่ะ เขาจะเข้ากันแบบอร่อยมากเลย
ต้องลองเลยเพราะอะโวคาโดก็มีประโยชน์นะคะเมนูที่สองค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเมนูที่2นะคะจะเป็นเมนูข้าวเหนียวดำค่ะ เมนูนี้จะเป็นเมนูสุดฮิตในประเทศออสเตรเลียค่ะ
ค่ะ
ใช้ของเกษตรกรไทยนะคะ ก็จะเป็นข้าวเหนียวพันธุ์พิเศษทางภาคเหนือค่ะแล้วก็จะมีรสสัมผัสที่ค่อนข้างจะเหนียวกรึบๆเข้ากับตัวโยเกิร์ตมากๆเลยค่ะ
โยเกิร์ตข้าวเหนียวดำ
ค่ะ
Purple Sticky Rice นะคะต่อเลยจ้า
ใช่ค่ะต่อไปนะคะจะเป็นเมนูสตรอเบอรี่ค่ะ สตรอเบอรี่คัดสรรจากเกาหลีค่ะ เป็นสตรอเบอรี่สดค่ะ เอามาตำทำแยมไม่ได้ผสมอย่างอื่นเลยค่ะ
นั่นก็คือสตรอเบอรี่โยเกิร์ตสุดยอดเลยนะคะต่อไป
ใช่ ค่ะ
Refresh ค่ะ
Refresh ค่ะ Refresh จะเป็นสตรอเบอรี่กับบลูเบอรี่สดนะคะ เราปั่นรวมเข้าไปกับโยเกิร์ตค่ะ ทำให้เป็นสีม่วงน่าทานแบบนี้ค่ะ
ออกมานี่หน้าตานี้เลยนะคะ
ค่ะ
โยเกิร์ตอร่อยอยู่แล้วมาอีกหนึ่งโยเกิร์ต
ค่ะ มะม่วงค่ะ มะม่วงเช่นเดียวกัน เราก็คือทำซอสเองค่ะ เรานำมะม่วงสดๆเนี่ยเอามาตำซอสค่ะ เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้ค่ะ
เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้ทำซอสเองจึงไม่มีอะไรปรุงแต่ง
ค่ะ คูมิโยเกิร์ตของเรามี 2 ไซส์นะคะ จะเป็นไซส์ tall นะคะ แล้วก็ไซส์มินิค่ะ ลูกค้าสามารถที่จะเลือกใส่ท็อปปิ้งเพิ่มได้นะคะ
หรีดต้องขอการันตีความอร่อยเด่นเลิศเป็นพิเศษให้กับ Koomi The Circle เป็นอร่อย เลิศค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้าน Koomi The Circle ราชพฤกษ์ตั้งอยู่ที่ถนนราชพฤกษ์ภายในโครงการ The Circle ราชพฤกษ์โซน Forest Trail Drop Off 2 และสำหรับเมนูอร่อยเลิศต้องกินกับร้าน Koomi The Circle ราชพฤกษ์คือเมนูนี้เลยครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดลี่เมจืออีติ้งย่าผิงฉังสวัสดีค่ะ